สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่2ของการทำขนมสำปันนีนะคะ สำปันนีนะคะ ขนมสำปันนี นะคะ ดูนะคะ ในกระทะนี่ก็เป็นน้ำตาลกับ กะทินะคะ เคี่ยวกันได้ที่แล้วนะคะ จะประมาณอย่างนี้นะคะ เคี่ยวแล้วนะคะ ตอนนี้สำปันนีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลกะทินะคะ แล้วก็แป้งนะคะ ตอนนี้ดูแป้งนะคะ แป้งนี่นะคะ เราใช้แป้งมันนะคะ คุณผู้ชม แต่แป้งเนี่ยเราต้องนำไปคั่วก่อนนะคะ ท่านที่สนใจการคั่วแป้งนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ แป้งทำขนมสำปันนีนะคะ วันนี้เราใช้แป้ง 250 กรัมนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการผสมแป้งก่อนนะคะ เราจะผสมครึ่งเดียวก่อนนะคะ ครึ่งส่วนก่อนนะคะ ส่วนของเรา 250 กรัมนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนะคะ โดยประมาณ จากนั้นเราจะค่อยๆใส่น้ำตาลนี้นะคะไปค่ะ แล้วค่อยๆค่อยๆตะล่อมไปนะคะ ตะล่อมแป้งค่ะ นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ เดี๋ยวขยับนิดนะคะ จะได้เห็นชัดๆ ขยับนิดนะคะ จะเห็นตอนคลุกก็ชัดๆค่ะ นะคะ เราจะค่อยๆคลุกไปเรื่อยๆนะคะ เคล้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ จนเป็นก้อนนะคะ ค่อยน้ำตาลนี้เราต้องค่อยๆใส่ไปนะคะ คุณผู้ชม คือต้องใจเย็นๆนิดนะคะ เพราะว่าถ้าแข็งเกินไปไม่ได้ที่มันก็จะไม่เป็นนะคะ มันต้องได้ที่ของเขาอะนะคะ ค่อยๆคลุกไปค่ะ นะคะ เราต้องค่อยๆขยำค่ะ จนปั้นได้อะนะคะ ค่อยๆใส่ไปค่ะ โรยๆไปทีละน้อยค่ะ น้ำตาลนี้ก็อุ่นๆนิดๆนะคะ ค่อยๆตะล่อมแป้งมาค่ะ นะคะ ให้มาเป็นก้อนนะคะ แต่ต้องค่อยๆใส่นะคะ อย่าใส่ครั้งเดียวค่ะ นะคะ ต้องค่อยๆใส่ไปนะคะ อันนี้ใจเย็นๆนิดนึงเวลาคลุก ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ ใช้เวลา หากินยากนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำขายค่ะ เราก็ต้องทำกินเองค่ะ ใหม่สดนะคะ เป็นขนมหายาก เราต้องให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ต้องให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คุณผู้ชม ต้องเนียนนะคะ แป้งต้องเนียน เราใช้น้ำตาลอ้อยนะคะ ทรายนะคะ ที่ทำจากอ้อยนะคะ มันเลยจะสีเข้มนิดหนึ่งค่ะ อ้อยธรรมชาติค่ะ ไม่ฟอกสีนะคะ ใช้ของยี่ห้อมิตรผลนะคะดี โฆษณาให้หน่อยค่ะ น้ำตาลเขาโอเคค่ะ นะคะ อย่างนี้นะคะ ใกล้ๆจะเป็นแล้วค่ะ ใกล้ๆจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้มือขยำให้เป็นก้อนนะคะ ตอนนี้ขอใช้พายไปก่อน <laughs> เพราะใกล้ได้แล้วต้องใช้มือช่วยค่ะ นะคะ ละค่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ ยังนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึง ให้เขารวมตัวอีกนิดนึง ท่านจะใช้สีนะคะ ตามต้องการเลยนะ แต่ว่าการทำสีขนมของขนมพวกนี้ต้องเป็นสีอ่อนๆหน่อยนะคะ เช่นชมพูหรือเขียวนะคะ อย่าให้สีแจ๊ดมากนะคะ หรือท่านจะใช้สีธรรมชาติก็ได้ นะคะ อย่างอันนี้สีธรรมชาติของน้ำตาลนะคะ เป็นสีธรรมชาติ นะคะ เราก็จะเอาอันเนี้ยกลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวขูดนิดนึงไปติดพาย นะคะ ให้เป็นก้อนนิดนึง แล้วก็ใช้มือช่วย นะคะ เป็นก้อน ต้องนวดหน่อยอะค่ะ นะคะ ถึงจะดี ยังอุ่นๆอยู่นะ นะคะ ละค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราจะใช้มือช่วยนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตนะคะ ถ้ามือเราไปจับอย่างนี้เป็นก้อนเนี่ย ก็แปลว่าแป้งของเราใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนวดไปอีกหน่อยนะคะ นะคะ วิธีการนวดก็นวดให้เห็นแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นวดอย่างนี้นะคะ เป็นก้อนอย่างนี้ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเราจะนวดให้หมดนะคะ นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ ค่ะ นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ อย่างนี้ นะคะ เป็นก้อน มันแห้งเกินไปก็ไม่ดี มันเปียกเกินไปก็ไม่ดี ต้องให้มันอยู่ในความพอดี ตอนนี้วิธีการทำเนี่ย ทำยังไงเราจะให้เขาอยู่ในความพอดี ก็ใช้วิธีการสังเกตค่ะ นะคะ สังเกตไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาทำมันก็จะดีเองนะคะ ละค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปพิมพ์กันนะคะ เดี๋ยวขยำอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เป็นก้อนดีนะคะ นะคะ ก็อยู่ในประมาณนี้ นะคะ มันก็จะเนียบ เดี๋ยวนวดอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเนียนค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนพิมพ์กันนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ แป้ง ขนมสำปันนีนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนพิมพ์นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูการพิมพ์กันเลยค่ะ ไปพิมพ์ขนมสำปันนีกันเลยนะคะ สวัสดีนะคะ